จำได้ไหม 8 อันดับไอดอลนักร้องสาวชื่อดังจากค่าย kamikaze จะมีใครบ้าง อยู่วงไหนกับใครบ้าง แล้วดังมาจากเพลงอะไร ไปดูกันเลยจ้า อันดับที่ 8 มีล่าจามีล่าพันธ์พินิจกำลังเป็นที่รู้จักมากในตอนนี้สำหรับประเด็นสุดร้อนแรงของเธอ ซึ่งประวัติการเข้าวงการบันเทิงของเธอนั้นเข้ามาตั้งแต่อายุ 13 ปี มีเพลงเปิดตัวฮิตติดปากก็คือ ปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจ ด้วยความที่เป็นสาวพังสุดเท่กับผมสีชมพู บวกกับเสียงอันสดใสของเธอทำให้มีแฟนคลับมากมาย เรียกได้ว่าในตอนนั้นก็นับว่าเป็นนักร้องเบอร์ต้นๆของค่ายเลยทีเดียว อันดับที่ 7 อิงค์วรันธรเปานิน สาวน้อยหน้าใสที่หลงรักการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆ เป็นหนึ่งในศิลปินวงชิลลี่ไวช็อกก่อนที่จะออกจากวงเพราะอยากทุ่มเทกับการเรียนมากกว่า ซึ่งเธอนั้นก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนเป็นอย่างมาก จนได้เกียรตินิยมอันดับ 2 จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาดุริยางคศิลป์ตะวันตก เอกขับร้องคลาสสิก จนปัจจุบันนั้นก็ได้มาเป็นนักร้องเดี่ยวที่น่ารักและสดใส และแฟนคลับติดตามมากมายกันเลยทีเดียว อันดับที่ 6 คิตตี้ชีชา นักแสดงสาวชื่อดัง อดีตหนึ่งในสมาชิกวงคิดมีไฟ สังกัด kamikaze ตั้งแต่อายุ 17 ปี โดยเพลงฮิตติดหูของวงนั้นก็มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Morning Kiss ไวต่อความรู้สึก คิดก่อนทิ้ง และผลงานอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งปัจจุบันนั้นเธอก็ได้มาเป็นนักแสดงอิสระที่โด่งดังทางด้านการแสดงมากมายเลยนั่นเอง อันดับที่ 5 เฟย์พรปวี ฟางธนันทร และแก้วจริญญา ศิลปินหญิงกลุ่มแรกจากค่าย kamikaze โดยสาวเฟย์และฟางนั้นเป็นพี่น้องที่อายุห่างกันเพียง 1 ปี ส่วนแก้วนั้นได้รับการชักชวนจากฝ่ายคัดเลือกศิลปินของทางบริษัท ทั้ง 3 คนนั้นเคยถูกอยู่ในกลุ่มค่ายศิลปินหญิง 9 คน แต่ก็ถูกยกเลิกไป จึงได้มารวมตัวกันใหม่กลายเป็นเฟย์ฟางแก้วจนถึงปัจจุบันนี้ แม้ปัจจุบันนั้นทั้ง 3 จะไม่ค่อยได้มีการร้องเพลงมากเท่าไหร่นัก แต่เมื่อได้กลับมารวมตัวกันแล้ว ใครๆต่างก็จดจำเสียงของพวกเธอได้เป็นอย่างดี และหลงใหลในเสียงของพวกเธอนั้นก็เป็นอย่างมาก อันดับที่ 4 โฟสกลรัตน์และมดณปภัสการรวมตัวของทั้งสองนั้นมาจากเดิมแรกที่โฟนั้นเป็นนางแบบโฆษณาโทรทัศน์ และเป็นนางเอก MV ให้กับวงไอน้ำ ต่อมาทางด้านผู้กำกับค่ายเพลงได้เชิญให้มาเป็นศิลปินในสังกัด แต่ด้วยความที่สาวโฟนั้นยังไม่มีความสามารถในการร้องเพลงมากเพียงพอ จึงได้ทาบทามให้มดเด็กสาวจากโรงเรียนสอนร้องเพลงมาอยู่ในค่ายด้วย จึงได้มาเป็นคอนเซปต์ศิลปินคู่เด็กผู้หญิงในวงที่มีชื่อว่าโฟมด ซึ่งก็คือการเอาชื่อของทั้งสองคนนั้นมารวมกันนั่นเอง อันดับที่ 3 เนยวรัฐาและแจมชารัฐา ศิลปินจากวงเนโกจัมคู่ฝาแฝดที่เคยเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายจากการประกวดทางดนตรี รางวัล KPN Award โดยเพลงดังของเธอนั้นก็มีมากมายหลายแนวผลงานเพลง ไม่ว่าจะเป็น ปู จุ๊บจุ๊บ เมสเซจ ไม่รักจำได้ ไม่เคยถูกรักเลย และเพลงฮิตติดหูอีกมากมายหลายผลงานเพลง อันดับที่ 2 ขนมจีนกุลมาศศิลปินเดี่ยวจากค่าย kamikaze ออกอัลบั้มแรกในปี 2550 ร่วมกันกับเพื่อนๆในเพลงขัดใจ ต่อมาก็ได้เริ่มมีอัลบั้มเดี่ยว เปิดซิงเกิลแรกในเพลงตามใจปาก และมีเพลงฮิตตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็น เสี่ยงไหม เป็นเพื่อนเธอไม่ได้จริงๆ เลิกกับฉันได้ไหม อย่าบอกเขาว่าเราเคยคบกัน ความเจ็บไม่มีเสียง อวดเก่ง และเพลงฮิตอื่นๆอีกมากมาย เรียกได้ว่าแต่ละเพลงของเธอนั้นโด่งดังและเป็นที่จดจำกันมากมายเลยทีเดียว อันดับที่ 1 ไหวปันธิสา เรียกได้ว่าเธอนั้นเป็น the queen เลยก็ว่าได้ ตัวแม่ของวงการเพลง โดนใจวัยรุ่นมากเลยทีเดียว นักร้องสุดแซ่บที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์ โดยเพลงดังสุดฮิตของเธอนั้นมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตกหลุมรัก ห่างกันสักพัก รักฉันทำไม เสียใจแต่ไม่แคร์ ตัดใจไม่ลงและคงไม่ยอม แล้วมีเพลงอื่นๆอีกมากมายหลายผลงานเพลง ซึ่งปัจจุบันนั้นเธอก็ยังคงครองตำแหน่งควีนแห่งการร้องเพลงเอาไว้ได้อย่างดีไม่มีตกเลยจริงๆ